มาต่อกันด้วยมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องถัดไปนะคะ วันนี้ค่ะคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดลักษณะของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 29 ค่ะ โดยการจัดทำเหรียญกษาปณ์นี้นะคะ ก็มีขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระองค์ท่านนะคะ ให้แผ่ไพศาลทั้งในประเทศและก็นานาประเทศและก็ยังเป็นการทำเพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสสำคัญที่ประเทศไทยนะคะ จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 29 พ.ศ. 2565 ค่ะ ในส่วนของลักษณะของเหรียญกษาปณ์นะคะ กรมธนารักษ์กระทรวงการคลังก็จะได้จัดทำเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาว จะเป็นทองแดงผสมนิกเกิลนะคะ ในราคาชนิดราคา 20 บาท ประเภทธรรมดาจะผลิตจำนวนไม่เกิน 1 ล้านเหรียญค่ะ โดยเหรียญก็มีลักษณะกลม วงขอบนอกมีเฟืองจักรแต่ละเหรียญจะมีส่วนผสมของนิกเกิลร้อยละ 25 แล้วก็ทองแดงร้อยละ 75 น้ำหนักเหรียญ 15 กรัม แล้วก็มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 32 มิลลิเมตรค่ะ เดี๋ยวรูปแบบนะคะ เดี๋ยวกวางจะส่งให้อีกทีนึงค่ะ ก็วันนี้ค่ะ คณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบโครงการศูนย์สุขภาพนานาชาติอันดามัน โดยมีสถานที่ตั้งโครงการอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต วงเงินงบประมาณนะคะ รวมทั้งสิ้น 5,116 ล้านบาทโดยจะเป็นระยะเวลาดำเนินการ 5 ปีนะคะ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ค่ะ สำหรับโครงการศูนย์สุขภาพอันดามันนี้นะคะ จะเป็นสถานที่ที่ใช้ผลิตบุคลากรทางด้านการแพทย์ และก็ทางด้านสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาล ทันตแพทย์ เภสัชกร เทคนิคการแพทย์ และก็แพทย์ทางเลือกนะคะ อีกทั้งยังจะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการทำวิจัยพัฒนาด้านสาธารณสุข เป็นสถานพยาบาลขั้นตติยภูมินะคะ จะดูแลในเรื่องของโรคที่เป็นโรคเฉพาะทางเป็นหลักโดยสามารถรักษาโรคระดับต้น แล้วก็โรคที่มีความซับซ้อน เราจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะคะ ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยนะคะ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี อีกทั้งก็จะมีส่วนสำคัญนะคะ ที่จะช่วยให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ของโลกนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในอนาคตอีกด้วยค่ะ เรื่องถัดไปนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะ ได้มีการอนุมัติให้จ่ายค่าทดแทนให้แก่ราษฎรนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการการก่อสร้างฝายหัวนาจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วงเงินรวมทั้งสิ้น 52.34 ล้านบาทนะคะ จำนวน 433 แปลง เนื้อที่รวม 765 ไร่ค่ะ ซึ่งการอนุมัติจ่ายค่าทดแทนนี้นะคะ ถือว่าเป็นครั้งที่ 3 นะคะ เพราะมีการจ่ายมาแล้ว 2 ครั้ง โดยทั้งนี้นะคะครม.ก็เห็นสมควรนะคะให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการตรวจสอบและการกำกับดูแลในการจ่ายเงินเพื่อทำหน้าที่กำกับดูแลแล้วก็ตรวจสอบให้การจ่ายเงินเป็นไปอย่างโปร่งใสนะคะสำหรับรายละเอียดของการที่จะได้รับค่าตอบแทนนะคะถ้าเกิดเป็นที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์จะได้รับค่าตอบแทนไร่ละ 125,000 บาทถ้าไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะจะได้รับค่าตอบแทนในอัตราไร่ละ 45,000 บาทค่ะแล้วก็ปัจจุบันนะคะก็ยังเหลือราษฎรที่ยังยื่นคำร้องและคำขออีกจำนวน 548 แปลงซึ่งตอนนี้นะคะทางกรมชลประทานก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการรังวัดที่ดินโดยท่านนายกเองนะคะก็ได้มีข้อสั่งการให้รีบเร่งในการจ่ายเงินให้ประชาชนโดยเร็วที่สุดด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องแต่งตั้งค่ะเรื่องสุดท้ายค่ะ วันนี้นะคะคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบอนุมัติการแต่งตั้งดังนี้ค่ะ นางสาวซาร่าบินเยาะค่ะดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาวิชาการพัฒนาสังคมนายเทพสุบวรโชติดาราดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนางสาวนันทิกาทังสุภานิชค่ะให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานต่อไปอีก1ปีนะคะแล้วก็นางสาวณัฐริยาทวีวงศ์ค่ะให้ดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะมี2เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงระบบประปาทั้งระบบนะคะวันนี้ค่ะทางคณะรัฐมนตรีนะคะมีมติอนุมัติโครงการก่อสร้างปรับปรุงขยายและการบริหารจัดการลดการสูญเสียน้ำนะคะแล้วก็อีกโครงการหนึ่งคือโครงการก่อสร้างปรับปรุงกิจการประปาขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ19โครงการค่ะซึ่งก็มีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อที่จะ เพิ่มประสิทธิภาพของระบบผลิตน้ำนะคะระบบส่งน้ำที่จะนำไปเป็นระบบจ่ายน้ำประปาค่ะให้สามารถให้บริการน้ำประปาให้กับพี่น้องประชาชนได้เพิ่มขึ้นในอนาคตอย่างพอเพียงนะคะรวมทั้งเป็นการบริหารจัดการลดการสูญเสียน้ำในระบบผลิตแล้วก็ระบบจ่ายให้เป็นไปตามเป้าหมายด้วยค่ะทั้งยังเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะคะให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะซึ่งจะเป็นการแก้ปัญหานะคะระบบน้ำดิบเช่นเรื่องของแหล่งน้ำดิบในบางพื้นที่ที่ไม่มีคุณภาพหรือว่าคุณภาพต่ำนะคะหรือว่าปัญหาระบบของการผลิตน้ำเช่นเรื่องของประชากรและครัวเรือนที่ปัจจุบันมีอัตราเพิ่มมากขึ้นนะคะในทุกๆปีอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งกำลังการผลิตน้ำในปัจจุบันที่มีอยู่นี้นะคะไม่สามารถที่จะรองรับความต้องการใช้น้ำประปาในอีก10ปีข้างหน้าได้ค่ะก็จึงต้องมีการ ก่อสร้างนะคะปรับปรุงขยายระบบการผลิตน้ำประปานี้เพิ่มขึ้นค่ะซึ่งเมื่อมีการก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะจะสามารถให้บริการให้กับผู้ใช้น้ำเพิ่มได้อีกกว่าแสนรายเลยทีเดียวค่ะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นการช่วยให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่จำหน่ายน้ำของโครงการนะคะได้รับบริการน้ำที่มีความสะอาดมีคุณภาพมีปริมาณที่เพียงพอสำหรับการใช้เพื่อการอุปโภคและบริโภคค่ะซึ่ง ก็ได้มีการอนุมัตินะคะงบประมาณวงเงินประมาณ 6,000 ล้านบาทเพื่อดำเนินการดังกล่าวค่ะทั้งนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะท่านนายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการนะคะเน้นย้ำในเรื่องของการดำเนินการโครงการนี้นะคะว่าจะต้องดำเนินโครงการนี้ด้วยความสุจริตโปร่งใสมีประสิทธิภาพและสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนและให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการค่ะ ต่อมาในอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรับเรื่องราวร้องทุกข์ค่ะวันนี้ค่ะทางคณะรัฐมนตรีนะคะได้รับทราบและเห็นชอบในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการรับดำเนินการรับเรื่องราวร้องทุกข์นะคะของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีกับหน่วยงานเครือข่ายที่เกี่ยวข้องค่ะซึ่งมีสาระสำคัญด้วยกัน2เรื่องใหญ่ๆนะคะก็คือเรื่องแรกคือการเพิ่มประสิทธิภาพ ระบบการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ค่ะซึ่งเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะและด้านกระบวนการและฐานข้อมูลในการที่จะขับเคลื่อนศูนย์รับเรื่องร้องเรียนแบบเบ็ดเสร็จค่ะซึ่งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนแบบเบ็ดเสร็จนี้นะคะจะเป็นการบูรณาการเชื่อมโยงฐานข้อมูลของหน่วยราชการต่างๆเข้าด้วยกันค่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกลไกและวิธีการในการจัดการเรื่องร้องทุกข์นะคะปัจจุบันนี้ค่ะมีช่องทางในการที่พี่น้องประชาชนนะคะจะส่งเรื่องราวร้องทุกข์มายังรัฐบาลนะคะเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขในหลายช่องทางด้วยกันค่ะเช่นจุดบริการประชาชน 1111 นะคะตู้ปน 1111 หรือว่าสายด่วนของรัฐบาลนะคะโทรเลข4ตัวค่ะก็คือ 1111 เช่นเดียวกันนะคะหรือเว็บไซต์ www.1111.go.th ค่ะรวมถึง Mobile Application PSC 1111 นะคะก็สามารถที่จะ ร้องทุกข์เข้ามานะคะได้ในหลายๆช่องทางด้วยกันค่ะต่อมาค่ะจะเป็น กลไกที่เพิ่มเสริมขึ้นมาอีกคือเสริมการบูรณาการความร่วมมือนะคะในระดับกระทรวงกรมจังหวัดรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานอิสระอื่นๆอีกมากกว่า330หน่วยงานเลยทีเดียวค่ะซึ่งก็จะมีนอกจากนี้นะคะยังมีการประชุมหารือแนวทางนะคะในการที่จะประสานงานเรื่องร้องทุกข์ที่ได้รับมาจากพี่น้องประชาชนนะคะในส่วนที่จะต้องเกี่ยวข้องกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ก็มีการหารือร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเพื่อที่จะได้มีการ หาแนวทางที่จะทำให้แก้ไขเรื่องราวความทุกข์ของพี่น้องประชาชนให้รวดเร็วยิ่งขึ้นต่อไปค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือกำหนดระยะเวลาแล้วเสร็จของงานจะต้องชัดเจนด้วยนะคะว่าเมื่อมีเรื่องราวร้องทุกข์เข้ามาแล้วจะต้องแก้ไขหรือว่าคลายทุกข์ให้ได้ภายในระยะเวลาเท่าไหร่นะคะก็จะต้องเป็นระยะเวลาที่เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะทั้งหมดนี้ค่ะจะเป็นการผลักดันต่อเนื่องนะคะเพื่อให้เกิดการขยายผลค่ะและเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆในเรื่องของการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ไปยังระบบภูมิภาคระบบท้องถิ่นนะคะเพื่อให้ปัญหาความเดือดร้อนของที่พี่น้องประชาชนได้รับนะคะได้รับการแก้ไข ดูแลครอบคลุมอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ